สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเรามาชมพระกุกันบ้างนะครับ เป็นพระร่วงนั่งนะครับหลังลิ่มนะครับนี่นะครับ พระร่วงนั่งหลังลิ่มนะครับ เนื้อชินเงินนี่นะครับ เป็นพระกุสุโขทัยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับว่าเล่นพระนะครับเนาะถ้าเรามี เนื้อหาองค์ครูนะครับเนาะเราไม่จำเป็นต้องเป็นพระแพงมันด้วยพี่นะครับเนาะ มันจะมีองค์ครูทุกอย่างแหละนะครับมันไม่จำเป็นต้องแพงนะครับแต่เราดูให้แท้นะครับมาเป็นองค์ครูได้นะครับเนาะดินชินผงโลหะลักเลิกต่างๆนะครับเชือกต่างๆนะครับเนาะ มันเป็นองค์ครูได้นะเป็นไม่ผิดนะ ก็เหมือนเนื้อชิ้นเงินชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนะผมก็ เจอทีแรกผมก็มันไม่มีใครจำพระได้หมดทุกอย่างหรอกมันไม่ผิดนะครับ ผมก็รู้แค่ว่าเป็นพระกุนะครับเนาะก็เนื้อหาขับไปทางนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อชินเงินเพราะอะไรนะครับก็เพราะผมมีองค์ครูเป็นพระโคนสมอนะครับเนาะ เนื้อชินเงินนะครับที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อนานมาแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม แคปรูปมาให้ดูนะครับนะครับใช่ไหมครับนะครับเนี่ยนะครับเนื้อชินเงินนะธรรมชาติเขาจะเกิดการระเบิดอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย เป็นธรรมชาติของเนื้อชินเงินเก่านะครับเนี่ย ถูกไหมครับนะครับ เราดู เนื้อหาเขาแท้แล้วนะครับเนาะเราก็คุยราคากันนะครับเราก็ เอามาได้นะเพื่อนๆนะครับเนาะก็แค่นี้เองนะเล่นพระนะครับเนาะนะครับ นี่แหละครับความสำคัญของธรรมชาติความเก่านะครับหรือเนื้อหาที่เราจดจำว่า พระเก่าพระแท้เขาเป็นยังไงนะครับเนี่ยมันก็มีประโยชน์อย่างนี้เองนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมมาตัดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ วันหยุด ยังไงไม่รู้มันไม่มีนะเมื่อคืนดูบอลแมนยูกับไบรตันนะครับใครได้ดูมั้งนะครับเนาะก็ เมื่อคืนแอบเชียร์ไบรตันนะเพื่อนพี่นะแล้วก็นอนดึกนะมึนหัวยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็พอดีว่างๆก็ชมกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ก็นี่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ การระเบิดของเห็นไหมครับเนื้อชิ้นเงินเก่านะครับเนี่ยนะครับเขาจะระเบิดเนี่ย ใน ข้างในนะครับเนาะระเบิดข้างในนะครับเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ดูตัวอย่างคร่าวๆนะเพื่อนๆนะครับเนาะ อึ๊บ นี่นะครับเนาะ เนี่ย เพื่อนๆพี่ดูการระเบิดนะครับเนาะของเนื้อชินเงินเก่านะครับ นี่นะครับเนาะดูนะครับการระเบิดของ เนื้อชินเงินนะครับนะครับ พวก พระนาคปกนะครับเนาะลพบุรีนะครับเนาะพระดูง่ายๆนะเขาจะระเบิดอย่างนี้แหละเพื่อนๆนะครับการระเบิดของเขานะครับ นะครับบางทีนะครับเนาะเราดูเนื้อชินเงินให้ออกนะเพื่อนๆนะครับเนาะ บางทีผมก็เห็นเป็นชินตะกั่วนะครับเนาะก็บอกว่าชินเงินชินเงินบางทีก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะ เนี่ยชินเงินธรรมชาติชินเงินเขาจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆพี่นะครับการระเบิดของเขานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับการระเบิดของเนื้อนะครับเนาะ นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้ก็คาบกุนะเพื่อนๆนะครับเนาะก็เป็นพระกุนะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ดูการระเบิดของเนื้อชินนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยการระเบิดเห็นไหมครับ นี่ดู นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะมีองค์ครูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนาะผมมีพระโคสมอเนื้อชินเงินนะครับนะเห็นไหมครับ ธรรมชาติความเก่าการระเบิดต่างๆนะครับเนาะเห็นไหมครับพระร่วงนั่งหลังลิ่มนะครับเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับเนาะ พระนะครับพระร่วงนั่งหลังลิ่มเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เขาเล่นหากันนะครับเป็นขึ้นที่กุ ที่สุโขทัยนะเพื่อนๆนะเป็นพระกุสุโขทัยก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะนะ จะขึ้นอยู่3กุนะครับเนาะที่เขาเล่นหากันนะครับเนาะผมก็ขอไม่ เจาะจงว่าเป็นกุไหนแล้วกันนะครับเพราะผมไม่รู้หรอกว่ากุไหนเล่นแพงเล่นถูกนะเพื่อนๆพี่นะเพราะมันไม่ใช่สไตล์ผมอยู่แล้วนะพาณิชย์นะครับนะ ผมก็เน้น ส่องพระแท้นะเพื่อนๆนะเนาะเนื้อหาความเก่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะใครแม่นก็ไปหาข้อมูลต่อกันเอานะครับเนาะก็มี3กู่นะครับมีกู่วัดช้างล้อมนะครับกู่วัดพญาดำนะครับและกู่บ้านแสนตอนะครับเนาะที่ บางคนเรียกนะครับกันว่ากู่บ้าน แก่งสารจิตนะครับประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ นี่ครับก็ทั้ง3กู่นะครับอยู่ไม่ไกลกันนะวันนี้นะครับเนาะ ก็วัดช้างล้อมห่างจากวัดพญาดำนะครับเขาพนมเพลิงแค่เขาพนมเพลิงลูกเดียวกันนะครับเนาะก็ไม่เกิน500 เมตรนะครับผมนะ ครับแล้วก็กุบ้านแสนตอนะครับที่ ว่าที่เรียกกันว่ากุแก่งสารจิตนะครับเนาะนะครับห่างจากวัดช้างล้อมนะครับ เขาพระศรีกั้นนะครับเพียงลูกเดียวก็ประมาณ2 กิโลนะครับนะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ กุบ้านนะครับเนาะ กุบ้านแสนตอเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ กุบ้านแสนตอนะครับที่บางคนเรียกกันว่านะครับกุบ้านแก่งสารจิตนะครับเนาะ หรือบางคนก็เรียกกุตาย้อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเพราะคนที่ พบอะนะครับเพราะคนที่พบนะครับเนาะ ชื่อตาย้อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะก็ชื่อประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับแต่ขึ้น3กุนะครับเนาะ ไอชื่อสุดท้ายนี่จะเรียกกันหลายชื่อหน่อยนะครับเนาะบ้านกุบ้านแสนตอนี่นะครับเนาะ นะครับ นี่นะเพื่อนๆพี่นะครับก็ นะครับธรรมชาติการระเบิดของเนื้อชินเงินนะครับก็ดูไปแล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นี่นะครับ มันจะระเบิดจากอย่างนี้นะครับมันเนื้อระเบิดนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับแล้วก็ความแห้งนะครับเนาะความแห้งของเนื้อหานะครับเนาะ นี่นะครับ ก็โดยส่วนตัวผมนะเพื่อนๆพี่นะโดยส่วนตัวผมนะครับเนาะพระเก่าพระกูนะครับเนาะ พระเก่าพระกูนะครับส่วนตัวผม จริงๆนะครับผมไม่อยากให้ขายไม่อยากให้แบบ เซียนนะเพื่อนๆนะเซียนขายให้คนต่างชาตินะเพื่อนๆนะ มันเป็นสมบัติของแผ่นดินไทยนะครับเนาะก็ขนาดเราไปเที่ยวเมืองโบราณนะครับเนาะ เวลาเราไปหยิบอะไรจากแค่เป็นหินเป็นอิฐก้อนหนึ่งนะครับเนาะที่อยู่ในเมืองโบราณนะครับเนาะ ถ้าตำรวจเห็นตำรวจจับนะครับเนาะ แล้ว เขาอุตส่าห์ แบบปล่อยคือปล่อยให้นะเพื่อนๆนะเขาอุตส่าห์ปล่อยให้พระกุที่แบบ อยู่ในผืนแผ่นดินนะครับเนาะเขาให้เซียนพระเล่นหากันนะครับเนาะเราก็แบบ ไม่อยากขายให้คนต่างชาตินะครับเนาะอยากให้อยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี่แหละให้ลูกหลานไทยนะครับเนาะ ได้ใช้นะครับให้อยู่ให้ท่านได้อยู่ผืนแผ่นดินท่านนะครับเนาะ บางคนเห็นก็แบบ ยังไงดีอะนะครับก็ คือตั้งใจขายนะครับเนาะทำเป็นภาษาขายเป็นภาษานู้นภาษานี้ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับเนาะ คือตั้งหน้าตั้งตาขายว่าจะขายอย่างเดียวนะครับเนาะไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้านะครับเนาะ บางคนก็ถึงขนาดแบบ ไปตั้งแผงพระอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะนะครับ อันนี้เป็น มุมมองผมนะคนนี้นะเป็นมุมมองผมที่แบบ เราเล่นพระก็อยากให้อนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อนพี่นะไม่ใช่แบบ เห็นเงินเป็นใหญ่นะครับแล้วก็แบบ ก็มาพูด นะทำดีนะทำประโยชน์นะทำดีทำประโยชน์นะแต่คุณที่แบบสิ่งที่คุณทำมันย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณพูดนะครับเนาะมันก็เล่นพระเพื่ออนุรักษ์เพื่อ ให้ลูกหลานเรานะครับได้ใช้ได้ศึกษานะครับเนาะขายกันหมดนะครับ เพราะเงินค่าเงินต่างประเทศมันดีกว่าค่าเงินเราอยู่แล้วนะครับเนาะไม่งั้นคนไทยไม่ดิ้นรนไป ทำงานที่ต่างประเทศหรอกนะครับเนาะมันเงินถูกเขามาซื้อของเราไปนะครับเนาะนะครับแล้วมันก็ เอาไปก็หายอยู่แล้วนะครับ ถูกไหมครับนะครับแล้วก็ เรื่องของเรื่องคือเขาจะศรัทธาเหมือน เราหรือเปล่านะครับเนาะนะครับ ถ้าเขาอยากได้จริงๆก็ให้เขามาคุกคีนะครับเนาะอันนั้นแบ่งปันกันนะครับคือดูว่าเขาคนดีจริงนะครับเนาะ อะไรจริงมาคุกคีเขามาคุกคีกับเราได้ไปหรือไม่ก็พระใหม่ๆนะครับที่ คนศรัทธาศาสนาพุทธนะครับเนาะที่เป็นรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับเนาะยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ เพราะ ยุคหลังๆเขาก็ต้องหาปัจจัยสร้างวัดอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็สำหรับมุมมองผมกับพระกุนะครับเนาะที่ ผมอยากจะหวงแหนไว้ในแผ่นดินไทยนะครับพระกุพระเก่าประมาณนี้นะครับผมนะ ก็มาเพื่อนพี่นะครับ กล้องสองกันนะครับเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับเนาะ เนี่ยเพื่อนพี่ดูความแห้งนะครับเดี๋ยว ชัดไหมครับ ดูหน้าท่านกันนะค่อยๆไล่ลงมานะครับเนาะ ความแห้งนะครับการระเบิดของนะครับเนื้อชินเงินนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับดูเนื้อในนะนี่นะดูเนื้อในนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยจะระเบิดอย่างนี้แล้วก็คราบกูนะครับนี่เห็นไหมครับ แดงๆอย่างนี้นะผมเคยดูของเฮียที่ คนหนึ่งนะครับเนาะที่เขาเล่นพระดีๆเขามี ปกนะครับปกลพบุรีนะครับเนื้อหาอย่างนี้แหละนะครับระเบิดโอ้ระเบิดสวยนะครับนะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับนะครับ ก็ ถึงบอกนะครับเนาะเราผ่านตานะครับพระเยอะๆนะครับเนาะนะครับ ทั้งในโซเชียลใน เว็บใน YouTube ในหนังสือมันมีพระ เก๊พระแท้นะครับเนาะสำคัญก็คือนะครับเรา ดูพระแท้ให้ออกครับมันมีนะเนาะเราดูพระแท้ให้ออกแล้วเราก็ เอาองค์นั้นนะจับเป็นองค์ครูได้นะมันมีนะครับ ก็เหมือนผมที่ผมพยายามจะเล่นพระกุเนื้อดินนะพวกนี้นะผมก็ บอกผมยังไม่เก่งนะพวกนี้นะแต่ผมก็พยายามจับจุดนะครับนะว่าใครอ่ะ พระคนไหนแท้นะครับพระคนไหนไม่ดีนะครับเนาะเราก็ยึดของ พระคนนั้นนะครับเราเป็นแนวทางนะครับเนาะประมาณนี้นะครับนะ ครับก็จุดสำคัญก็คือดูธรรมชาติพระแท้ให้ออกก่อนนะเพื่อนพี่นะครับ ไม่ใช่เห็นเขาลงก็สักแต่ว่า เฮ้ยเขาดังนะเฮ้ยเขาเอาเงินมากองเยอะนะเฮ้ยมันต้องไม่ใช่นะเพื่อนพี่นะครับ พระแท้พระเกมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียงแล้วก็เงินทองนะเพื่อนพี่นะมันอยู่ที่องค์พระนะครับ นี่นะครับเนาะ อย่างเก่าเพราะอะไรนะครับนะธรรมชาติชินเงินเนี่ยเป็นยังไงคราบกุยังไงอย่างเงี้ยเพื่อนพี่นะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ พระเก่านะเพื่อนพี่นะพระกุพระเก่าเนี่ยนะครับ เนี่ยดู สิ่งที่เขาระเบิดไปนะครับมันส่องตรงไหนมันก็เก่าอ่ะมันมีนะเนาะ ก็พระเขาเก่าอ่ะนะครับเนาะ นะครับ จะดูนะครับเนาะ พระกุอย่างนี้นะครับเนาะเจตนาเขาบริสุทธิ์ด้วยนะครับเนาะ สร้างเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนานะครับเนาะเจ้าใหญ่นายโตนะครับสร้าง บรรจุกุนะครับเนาะเนี่ยความบริสุทธิ์ของการสร้างนะครับ นะ มันก็ถึงว่ามันเป็นของดีที่ ผมอยากให้อยู่คู่กับแผ่นดินไทยนะครับเนาะ เหมือนพระพุทธศาสนานั่นแหละครับนะครับ ดูเห็นไหมครับเนาะหน้าท่านเห็นไหมครับ เนื้อระเบิดนะครับเนาะ ความแห้งการระเบิดนะครับ การระเบิดนะครับการระเบิดของเนื้อชินเงินนะคุณพี่นะบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคุณพี่นะ มันเหมือนข้างในอ่ะมันระเบิดจากข้างในมาข้างนอกนะครับเนาะนะครับ ข้างในเหมือนผิวเขาขยับนะเพื่อนพี่นะเหมือนข้างในเขาผิวเขาขยับเหมือนเขาหดตัวนะครับเนาะ แล้วชินเงินนะครับเนาะชินเงินเขาอยู่ข้างนอกนะครับมันก็เกิดการขยับตามนะครับเห็นไหมครับ มันก็เลยระเบิดเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยที่ผมบอกนะครับเนาะผิวระเบิดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยกำลัง เห็นไหมครับกำลังล้าวเห็นไหมครับนะครับ เพราะมันนานไงเพื่อนๆนะครับมันผ่านเวลามานานมันยาวนานไงเพื่อนๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะธรรมชาติของเนื้อชินเงินนะครับที่ อยากให้เพื่อนๆพี่คิดภาพตามนะครับนะชิ้นเงินเก่าเขาเก่าเพราะอะไรรักเก่าเก่าเพราะอะไรดินเก่าเก่าเพราะอะไรนะครับโลหะเก่าเก่าเพราะอะไรนะครับเนาะ นะครับมันก็ ประมาณนี้นั่นเองนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็ดูพระนะครับเนาะ เราเล่นพระเราดูพระนะครับเนาะเพื่อนๆพี่คิดดูนะครับเนาะ เราเห็นพระองค์หนึ่งนะครับเนาะ มันจะดีกว่าไหมล่ะนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ สามารถบอกตัวเองได้นะครับว่าพระองค์นี้แท้เพราะอะไรนะเขาเก่าเพราะอะไรนะครับเนาะเขาน่าใช้เพราะอะไรนะครับ มันจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้า พระห้อยคอหลานะครับเลี่ยมกรอบฝังเพชรนะครับ แท้เพราะอะไรพี่ โอ้ไอ้นั่นมันบอกว่าแท้แท้เพราะอะไรพี่อ๋อมีใบมา มีใบ cer มานะครับเนาะนะครับ แล้วคนที่ออกใบ cer นะครับก็มีการคืนพระกันอยู่เลยอ่ะเป็นไม่มีนะครับเนาะแต่ความน่าเชื่อถือล่ะ ถูกไหมครับนะครับแต่ถ้าลูกหลานมาลุงห้อยเพราะอะไรเองดูสินะครับ คนที่ถามมันจะรู้สึกทึ่งกว่าไหมเป็นวิธีนะครับ ที่ลุงมีความรู้นะครับลุง เล่นพระมีความรู้นะครับเนาะเหมือนผมอะเวลาคุยกับใครนะครับคุยกับสภากาแฟนะครับ คนที่แนะนำเราได้ว่า เหมือนลุงนิดป๋าหมูอะไรอย่างนี้นะครับลุงเปียกนะลุงอีทนะครับ คนที่แนะนำเราได้นะครับว่าเอ้ยเขาเก่าเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ มันก็อยากให้เราศึกษากับเขาเราจะมองว่าเขาเก่งจริงถูกไหมครับนะครับแต่ถ้าเจอแบบนั้น ไม่รู้ดิไอ้หน้ามันบอกว่าแท้ไม่รู้ดิไอ้นี่มันบอกแท้เพื่อนๆพี่อยากสนทนาต่อไหมครับ ถูกไหมครับ เฮ้ยเล่นพระ เพราะคนอื่นบอกว่าแท้นะครับเนาะความน่าเชื่อถือมันก็ใช่ไหมครับมันก็ไม่มีแล้วนะครับลูกหลานมันก็ไม่เคารพอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะครับเนาะ นะครับ ก็ แก่แล้วอะไรแล้วนะครับเนาะเล่นพระ ใช้พระก็ยังไม่รู้เลยว่าแท้เพราะอะไรนะครับเนาะ เด็กมันก็ นะครับเนาะมันก็ความน่าเชื่อถือมันก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเนาะ ก็แค่นี้เองนะครับเนาะ อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ก็มาเสีย ค่าเน็ตดูผมนะครับนะพูดคุยกันกดติดตามอะไรบางทีก็อยากจะให้ได้ความรู้กันนะครับเนาะเราบอกตัวเองได้ว่าพระเนี่ยน่าใช้เพราะอะไรแท้เพราะอะไร นะครับมันก็แค่นี้เองนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับเนาะที่ รับชมกันจนจบนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนะครับ ให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ